สวัสดีครับทุกคน สวัสดียามเช้า วันนี้ผมก็มา ดักกบเหมือนกันนะครับ ใส่กบไว้ตั้งแต่เมื่อวานกับลูกชาย ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่า พื้นที่ใหม่ หมายใหม่ครับ คนดักเยอะแล้วครับ เริ่มดักกันเยอะ โอ้โหเข้าครับ นี่ นี่ผมก็ดัก นี่ครับตามน้ำที่เขาเกี่ยวข้าวแล้วเฉาะแฉะ น้ำขัง ไม่ได้ไปดักในป่าข้าวเขานะครับ ดักเลาะที่เขาเกี่ยวข้าวแล้ว โหได้เลยครับ ตัวใหญ่หนึ่ง สองสาม สี่ตัวครับอันนี้ หมานอยู่ครับ ดูอันที่สองกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูสามอัน ก่อน แล้วเดี๋ยวไปดูผลงานรวมทีเดียวครับ มันโดดไปนู่นแล้วตัวไม่ยอมเข้า เอออันนี้ก็เข้าครับแต่ตัวน้อย ก็หมานอยู่ครับ บางคนเขาชอบกินตัวน้อยครับเขาบอกว่ากระดูกมันกรอบ ผมก็เอาตัวใหญ่ เอาไปยำ นี่ สองอันนะครับ โหเดินยาก มาไกลหน่อยวันนี้ นู้นบ้านบ้านเขาพรผมเป็นเขา วันนี้ออกมาไกลบ้านหน่อย สาม นู่นอันที่สี่ครับผม นี่ครับอันที่สี่ผม ดักกลางเกาะกลางนาเลย ไม่รู้จะไปหรือเปล่า โอ้ได้ครับ ก็ยังได้อยู่ครับ ดูที่ผมดัก เหยื่อที่ใช้ก็หัวปลาครับ ปลา แฟนผมเขาทำปลา เอ้ย พ่อตาเขาไปยกมาตามช่องน้ำไหล ผมก็ได้หัวปลาครับทำเหยื่อเป็นคาว บางที่ก็ใช้ลูกปลาหมอ ลูกปลาซิว แต่ผมไม่มีเวลาหาผม ทำงาน ก็เอาหัวปลาเลยครับ ดักดีกว่าทิ้ง มันก็โดดดีครับแต่ตัวน้อย นี่ครับ อันที่สี่ ลุ้นครับ อ้าวมีครับสองตัว นี่ไงครับ เดี๋ยวผมปิดคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม